ผมเชื่อแน่นะครับว่าหลายคนเนี่ยคงเคยมีอาการเหมือนแบบโคลงเคลงเดินเซนะครับ ซึ่งใครที่เคยเป็นเนี่ยจะรู้เลยว่ามันมักจะหาเหตุได้ถ้าเรารู้เหตุครับ เช่นสมมติเราลุกขึ้นยืนทันทีปุ๊บแล้วเรามีอาการโคลงเคลงเดินเซ ก็เพราะเราลุกขึ้นเร็วครับ หรือบางคนเนี่ยนะครับเพิ่งตื่นนอนนะครับร่างกายจะทำงานไม่สมบูรณ์ตื่นมาปุ๊บลุกขึ้นมาพรวดเลย แล้วก็เดินเซเป๋แป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งร่างกายปรับสภาพ แล้วก็ดีขึ้นแบบนี้คือทราบเหตุครับ หรือบางคนเนี่ยเดินเซมาต้องนานแล้ว แล้วก็ไปสแกนสมองเจอเนื้องอกในสมอง อันนั้นก็เป็นแบบเดินเซมาต้องนานและไม่หายครับ แต่ถ้าคุณเดินเซ แล้วก็โคลงเคลง แล้วก็เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายกำลังเดินอยู่บนถนนสักพักหนึ่งปุ๊บเป๋ไปแล้วสักพักหนึ่งกลับมาปกติ แล้วก็เป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกสลับไปสลับมานะครับเนาะเป็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แบบนี้เนี่ยจะมีไม่กี่โรคครับที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ โดยในอย่างแรกนะครับ อาการที่คุณเดินเซและโคลงเคลงเป็นพักๆเป็นเป็นในหายนั้นเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นโรคที่เรียกว่าโรคหลอดเลือดสมองตีบแบบชั่วคราวครับ ภาษาหมอเราเรียกว่า ที ไอ เอ ย่อมาจาก Transient Ischemic Attack ซึ่งมันก็คือภาวะที่หลอดเลือดในสมองครับมีการตีบชั่วคราว จากนั้นมันก็เปิดออก แล้วมันก็ตีบ และถ้ามันไปตีบตรงตำแหน่งการทรงตัวครับ คุณก็จะมีอาการโคลงเคลงเดินเซเวียนหัว และพอหลอดเลือดมันเปิดใหม่ หรือลิ่มเลือดที่อุดนั้นมันหลุดไปใหม่ คุณก็อาการดีขึ้นได้ แต่ต้องอย่าลืมครับ อาการแบบนี้เนี่ยนะครับ มันจะแบบไม่เตือนคุณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ มันเตือนครั้งเดียวและดีขึ้น พอเริ่มเป็นครั้งที่สองเนี่ย คุณอาจจะพิการได้เลย ดังนั้นถ้าคุณมีอาการเหล่านี้เป็นแล้วก็หายในช่วงแรกนะครับ แนะนำไปโรงพยาบาลก่อน เพื่อให้คุณหมอดูว่าแบบนี้ไม่ใช่โรคหลอดเลือดสมอง หรือถ้าเป็นจะได้รีบดำเนินการรักษาให้ถูกวิธีครับ ในอย่างต่อมานะครับ ก็คือร่างกายเราเนี่ยนะครับ เกลือแร่ขาดสมดุลครับ โดยเฉพาะเกลือแร่โซเดียมหรือโพแทสเซียมนะครับ ซึ่งแบบนี้เนี่ยมักจะมีสถานการณ์แบบพิเศษบางอย่างครับ เช่นคุณถ่ายเหลวเยอะ ทำให้ขาดเกลือแร่ในร่างกาย โซเดียมในเลือดต่ำ คุณก็เวียนหัวเดินเซเป็นพักๆได้ หรือบางคนเนี่ยนะครับ ผู้สูงวัยบางคนเป็นโรคน้ำท่วมปอด คุณหมอจัดยาขับปัสสาวะมาให้ แล้วคุณก็กินยาขับปัสสาวะ แต่พอปัสสาวะเยอะๆ มันก็ขาดเกลือแร่ในร่างกายไปด้วย ทำให้คุณเดินเซเป็นพักๆ มึนงงเป็นพักๆได้ หรือในบางคนเนี่ยมีโรคบางอย่างของต่อมใต้สมอง หรือต่อมหมวกไตครับ ซึ่งทำให้มีฮอร์โมนบางอย่างร่างกายต่ำ และมีโอกาสทำให้เกิดเกลือแร่ร่างกายต่ำ โดยที่ก็ไม่ต้องถ่ายเหลว โดยไม่ต้องกินยาขับปัสสาวะเลยก็ได้ครับ ซึ่งวิธีแก้แบบนี้นะครับ ก็ตรงไปตรงมาครับ ถ้าคุณถ่ายเหลวเยอะมึนงง คุณก็ดื่มน้ำผงเกลือแร่เติมเข้าไปครับ แต่ถ้าคุณกินยาขับปัสสาวะอยู่ คุณก็กลับไปหาคุณหมอที่จ่ายยาว่าต้องมีการปรับยาหรือเปล่า แต่ถ้าคุณไม่มีเหตุอันนี้เลย คุณก็ไปตรวจเพื่อเช็คเลือดดูว่ามีภาวะเกลือแร่ในเลือดต่ำหรือเปล่าครับ ในอย่างสุดท้ายนะครับเรียกว่าโรคไมเกรนเวียนศีรษะครับซึ่งความเข้าใจเดิมของเรานะครับคิดว่าอาการเวียนศีรษะโคลงเคลงเนี่ยมันอาจจะเป็นโรคของหูโรคน้ำในหูโรคหินปูนในหูหลุดแต่ต้องบอกกันครับว่าโรคไมเกรนเวียนหัวเนี่ยเจอมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เวียนหัวเดินโคลงเคลงทั้งหมดอาการเหล่านี้นะครับมักจะมีอาการเหมือนอยู่ดีๆก็เดินโคลงเคลงเหมือนตัวลอยๆนะครับหรือว่ามีอาการเวียนศีรษะบางคนมีบ้านหมุนด้วยบางคนบอกบอกไม่เวียนแต่มึนๆงงๆบางคนมีวิงวิงที่หูวูบวาบวูบวาบนะครับตัวลอยๆมีเหมือนแบบซูซ่าซูซ่าตามตัวซึ่งแบบนี้เนี่ยอาจจะมีสิ่งบางอย่างที่คล้ายไมเกรนครับเช่นอาจจะมีอาการปวดหัวร่วมด้วยเช่นปวดขมับปวดหน้าผากเบ้าตาสันจมูกท้ายทอยคอบ่าไหล่ และถ้าสังเกตให้ดีครับบางคนเนี่ยจะมีสิ่งกระตุ้นบางอย่างครับเช่นกลิ่นเหม็นกลิ่นฉุนอาการเวียนก็เยอะขึ้นหรือว่าอากาศร้อนๆก็เดินโคลงเคลงเยอะขึ้นคนดังๆเสียงดังๆไปเดินห้างก็โคลงเคลงเยอะขึ้นได้หรือผู้หญิงบางคนช่วงประจำเดือนมาก็อาจจะมีอาการเหล่านี้เยอะขึ้นได้เช่นเดียวกันครับซึ่งหลายคนนะครับไปติดกับดักว่าฉันก็เวียนหัวมาตั้งนานแล้วก็ซื้อแต่ยาแก้เวียนกินซื้อแต่ยาแก้เมากินซึ่งนั่นคือการรักษาที่ปลายเหตุครับถ้าคุณจะให้อาการไมเกรนเวียนศีรษะดีขึ้นหรือโรคสงบควรจะต้องพบคุณหมอเชี่ยวชาญด้านสมองหรือรักษาเกี่ยวกับโรคไมเกรนมันจึงจะค่อยๆดีขึ้นครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับเป็นเพียงแค่ตัวอย่างส่วนหนึ่งของคนที่เวียนหัวเดินเซโคลงเคลงเป็นเป็นหายหายนะครับยังมีอีกหลายสาเหตุที่มีโอกาสเป็นไปได้นะครับซึ่งแนะนำว่าอยากให้คุณนะครับพบผู้เชี่ยวชาญด้านสมองเพื่อหาสาเหตุครับ